ภาษีที่เราจ่ายจริงๆเนี่ยคำนวณกลับไปกลับมาแล้วเนี่ยเราอาจจะได้คืนจากหลวงก็ได้
อืม
ยกตัวอย่างปีนี้ผมได้คืนราวๆ30,000 กว่าบาท
อืม
จากที่ผมจ่ายไปแล้วแล้วผมไปขอคืนเพราะว่าผมไปซื้อ LTF RMF อะไรก็แล้วแต่
แสดงว่าทุกท่านก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้พอสมควร
ควรจะต้องรู้อย่างมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ถ้าคุณไม่รู้เนี่ยคุณจะเสียโอกาส
อืม อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยมัน คือในเมื่อหลวงเขาให้สิทธิ์นะ มันไม่มีเหตุอะไรที่เราจะไม่ใช้สิทธิ์
แล้วจะไปถามใครอ่ะ
ก็พึงจะใช้สิทธิ์นี่ไงถึงต้องมีรายการแบบนี้
<laughs> โอเค
ผมถึงต้องมานั่งคุยกับคุณแบบนี้
โอเคโอเค
นะเอาเบื้องต้นก่อนเอาหลักการง่ายๆของการเสียภาษีก่อนนะฮะขออนุญาตเปิดโพยเล็กน้อยคือเอาง่ายๆว่าเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะเงินได้บุคคลธรรมดาคืออะไรก็เงินได้ของคุณเนี่ยในแต่ละปีเนี่ย
เออ ครับ อืม ครับ ก็คือรายได้ธรรมดานี่แหละอืม
วิธีคำนวณอย่างง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าในกรณีที่เงินได้สุทธิของคุณเนี่ยไม่เกิน 150,000 บาท
อืม
ไม่เกิน 150,000 บาทกรณีนี้เนี่ยต่อปีนะ
ครับ ครับ
กรณีนี้เนี่ยหลวงเขาไม่คิดภาษีคุณนะเขาถือว่ารายได้
อืม เท่าไหร่นะฮะ
ต่ำ 150,000 บาทต่อปี
150,000 ต่อปีก็คือเดือนละหมื่นหน่อยๆ
เดือนละหมื่นหน่อยๆถูกต้องเขาบอกไอ้พวกนี้ไม่ต้องมาเสียภาษี
อืม อืม
ยกเว้นให้ความจริงเขากำหนดไว้
อ๋อเหรอ
5% แต่ว่ากรมสรรพากรตอนนี้เวฟให้
อ๋อเหรอโอ้ไฮโซเหมือนกันนะ
ไม่ต้องเสียภาษี นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่ามี 150,000 บาทขึ้นไปจนถึง 500,000 บาท
อืม
อันเนี้ยจะเสียภาษีประมาณ 10% ของรายได้สุทธิเมื่อหักทุกอย่างแล้ว
150,000กับ1 บาท กับ500,000
ไปจนชน 500,000 จะเสียฐานภาษีจะเป็น
โอ้ถ้าอย่างนี้
10%
ถ้าเกิดว่าผมเป็น150,000 1 บาทพอดีนะ
12 48 เงินเดือนแถวๆ 40,000 กว่าบาท
เอานี่หมายถึงคิดจากห้าแสนคิดจาก500,000
ทั้งปีสิ ก็40,000 หน่อยๆขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มจะเสียภาษีประมาณเท่านี้ละ
นี่มันคือ150,000ถึง500,000
ถึง 500,000
อย่างนี้ถ้าเกิดเป็น150,000 1 บาทผมเสีย10%ผมขอลดมา1 บาทไม่ดีกว่าเหรอ
อะไรนะหมายถึงอะไร
นี่ไงพี่
ขอลดเงินเดือนน่ะเหรอ
เออ
ก็ได้แต่มันในทางปฏิบัติคุณไม่ได้เจรจาต่อรองกับ HR คุณวุ่นวาย
เอาเรื่องจริงนะผมมีเพื่อนคนหนึงเป็นแบบนี้นะไปไปมาฐานเงินเดือนเนี่ยคืออีกนิดนึงต้องเสีย30%เขาขอลดเงินเดือนหน่อยนึงตลกจังเลย
ฮะ ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ก็ไปขอ
เออตลกจังเลย
compensate เป็นอย่างอื่น
เออ
นะฮะทีนี้ในกรณีที่ 500,000 กับ 1 บาทเนี่ยไปจนถึงชนล้านหนึ่งเนี่ย มันจะขึ้นไป 20% แล้วฐานภาษีมันขยับขึ้นไปเยอะนะ
20% ละ อืม
แต่นี้ถ้าทะลุล้านหนึ่ง
โหเท่านึง
ไปจนถึง4 ล้าน 30% อันนี้ต่อปีนะคุณ
โห อืม
ถ้าคุณมี4 ล้านอัพ ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ
37%
37% โอ้โหระทึกไหมอ่ะ
37% เออ
37% ผมเคยโดนมาแล้ว แล้วผม
โอ้แสดงว่าเงินเดือนสูงมาก <laughs> พระเจ้าช่วย
โอ้โหหนาวมาก 37% ไอ้ยา 37% พระเจ้าช่วย
เออ เออ
ไม่ไหวนะ ทีนี้พอเจอไอ้ภาษีขนาดนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เราคิดหนักนะว่าแบบแหม ให้เงินหลวงไป ได้กลับไหมเนี่ย
เออ
ชาตินี้ 37% มันไปอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้
เออเออ
ยิ่งเดี๋ยวนี้เขาบอกโอ้ยงานหลวงงานราษฎร์ทีชัก 30% อย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมโครงการนู้นโครงการนี้เรายิ่งคิดมากไม่จ่ายภาษีไปนี่ไปให้ใครเนี่ยใช่ไหม
เออ อืม
เราก็บอกเฮ้ยไม่ได้แล้วต่อไปนี้มีสิทธิ์ลดหย่อนอะไรใช้ให้หมด ก็เลยเริ่มไปศึกษา
อืม
ว่าเฮ้ยมันจะมีสิทธิ์ลดหย่อนยังไงได้
ครับ
หลักการง่ายๆก็คือว่าเอารายได้เป็นตัวตั้งก่อนนะ
อ่า
รายได้ต่อปีเป็นตัวตั้งปั๊บ หลังจากนั้นก็มาเริ่มทยอย ดูว่าเฮ้ยเขาให้เราลดหย่อนเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
คือสรรพากรนี้เขาก็ฉลาดค่อยๆเขาก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ค่าใช้จ่ายจำเป็นที่คุณพึงจะใช้ต่อคนเนี่ย สักเท่าไหร่ต่อปีเขาก็ให้เลยตรงนี้ว่าเอามาหักก่อน
อืม
นะเช่นค่าใช้จ่ายส่วนตัว
เช่น
40% หรือไม่เกิน 60,000 บาทจากรายได้พึงประเมิน
เขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็พูดง่ายๆเนี่ยเขาแคปไว้ว่าเขาให้เรามีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยไม่เกิน 60,000 บาท
ต่อปี
ต่อปี
อืม
ก็เอา12หารก็เท่ากับประมาณเท่าไหร่ 5,000 บาท
ต่อเดือน
5,000 บาทต่อเดือนก็คือบอกว่าไอ้ 5,000 บาทแรกเนี่ยไอไม่เอามาคิดภาษียู
อืม
ถือว่าอันนี้ ยูต้องใช้จ่าย
อืม
ไม่เอามานับ
อืมอืม
พอ 5,001 ขึ้นไปต่อเดือนเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาคิดภาษีละ เพราะนั้นเบื้องต้นเวลาคุณคำนวณภาษีในไอ้พงดเนี่ยคุณก็หักได้เลย 60,000 บาท หรือไม่เกิน 40%
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าต้องมันคือ60,000 บาทจริงไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
อันนี้เขาเป็นตัว
หักได้เลยเออเออ
รวมๆของทุกคนเขาให้เลยเขาให้เลย
เออเออ
คือสมมติว่าผมมีสมมตินะรายได้ผม1
ครับ
ล้านผมก็หัก 60,000 ก่อนเลยไม่รู้ล่ะ เขาให้ผมแล้วผมหักไปเลย 60,000 เพราะนั้น
อืม เขียนในพงด
ค่อยๆกรอกมันจะต้องค่อยๆกรอกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาซ้ำยอด
อืม ผมกรอกไม่เคยเป็นเลย
ก็ให้คนทำให้ก็ได้
<laughs>
ก็จะลดหย่อนได้อยู่แล้ว 60,000 บาท
อ่า ครับ
นะฮะเต็มที่คือ 60,000 บาท หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้เขาถือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ส่วนค่าลดหย่อนส่วนตัวของผู้มีรายได้เนี่ยเขาให้ลดได้อีก 30,000 ก็รายได้เราเนี่ยเอา
จาก
30,000 ไปลบ สมมุติว่ากรณีรักเนี่ยรักยังไม่มีภรรยา ก็หัก 60,000 ได้อยู่แล้วแล้วก็หักได้อีก
อ๋อเหรอ
30,000 ถือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ก็หักได้ละ 90,000 นะ จากรายได้สุทธิต่อปีเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายไป 90,000 บาทแล้ว
อืม
ถ้ามีคู่สมรสถ้าเกิดว่าเอามาจดทะเบียนแล้วเอามาคิดรวมเป็นคนคนเดียวกันเนี่ยแต่ไม่ต้องรวมรายได้ทั้งปีของคู่สมรสเลยนะคราวนั้นแต่ว่าถ้าเอาคู่สมรสมา
อืม รวมหรือไม่รวมไม่รวมออกคนรวม
รวมสิต้องรวม แต่ถ้าแยกกันก็หักแค่ 30,000 แยกกันยื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าเอามารวมคิดรวมกันก็เอา
เออ เออ
30,000 มาบวกอีก
ได้อีก30,000
ได้อีก 30,000
ก็เหมือนกันนะสิ
ก็
ก็แยกกันรวมก็เหมือนกันนะ
มันก็
คนละ 30,000สรุปแล้ว
แล้วแต่
อ่า
แต่นี้ในกรณีต่อไปเนี่ยถ้ามีบุตรกำลังศึกษาสมมติมีลูกเล็กๆกำลังศึกษาอยู่
อืม
เขาให้หักได้คนละ 17,000 บาทต่อปี
อืม
เยอะนะ ถ้าสมมติมีลูก3คนคูณก็ไปดิ เขาให้บอกไม่เกิน3คนถ้าลูกเกิน3คนเยอะไปแล้ว
40,000 กว่าบาทจะ51,000ประมาณ
หักไปได้อีก 51,000 กรณีมีคุณพ่อคุณแม่ที่เกิน60ไปแล้ว
อืม เออ
แล้วไม่ได้เป็นข้าราชการที่ได้บำนาญ
เออ
เอามาหักได้อีก 30,000 บาท
อย่างนี้ต้องเอาหลักฐานให้เขาดูไหมอะ
ใช่
โอ้ยวุ่นวายเหมือนกันเนาะ
ไม่คุณก็แค่เอาทะเบียนบ้านว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่คุณ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยมันไม่มีหลักฐาน
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ตรงนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสรรพากรอย่างนี้มันออนไลน์เขาเช็คได้
อ่าอ่า
ก็หักได้อีก 30,000 กรณีมีพ่อแม่นะ
อืม
แล้วก็เกิน60แล้ว นะฮะทีนี้ในกรณีนี่ใจดีมากเลยนะในกรณีที่เกิดคุณเนี่ยไปทำประกันชีวิตให้คุณแม่คุณแล้วคุณจ่ายเบี้ยอยู่เนี่ยเขาบอกสามารถเอาไปหักได้อีก
คุณพ่อคุณแม่อืม
คนละ 15,000 บาท
คุณพ่อ15,000คุณแม่15,000สมมติ ไม่เป็นพ่อแม่ก็ได้ใช่ไหม
เบี้ยประกันเนี่ยเอ้ยต้องพ่อแม่สิ
อ๋อโอเค ไม่นึก
ในฐานะที่ดูแลบุพการีไงเขามองว่าเรากตัญญู
ไม่ถ้าเกิดอ่ะ สมมติว่า
ต้องสืบสายเลือดต้องสืบสายเลือดจะเป็น
คุณยายอยากคุณปู่ไม่ได้อ๋อโอเค
ไม่ได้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 นะฮะ ประการต่อมาสมมติไปทำประกันชีวิตที่เราเคยพูดไปหลายๆตอน
อ่าใช่อืมอืม
ไปหักได้เลย 100,000 บาท เบี้ยที่จ่ายนะเบี้ยที่จ่ายถ้าเกิดคุณจ่ายตามจริงสมมติ 70,000 ก็จ่ายก็ได้แค่
ครับ
70,000 ก็ไปหักเบี้ยตรงนั้น
อ่า อ่า
แต่ถ้าพูดง่ายคือไม่เกินแสนนะคุณหักได้เบี้ยประกันที่คุณจ่ายจริงแต่ไม่รวมไอ้ประกันสุขภาพ
อืม
คือไอ้เบี้ยที่เป็นกรมธรรม์หลักอ่ะ
อันนี้คือประกันชีวิต อ่าอันนี้คือ
นะฮะ
อ่า
ทีนี้ต่อมาเนี่ยล่าสุดนี้เขาเพิ่งเริ่มปีที่แล้วก็คือไอ้แบบบำนาญที่ผมพูดถึง
อืม
ก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่าหักได้ตามจริงหรือไม่เกิน 15% ของเงินได้ของคุณ คือคุณไม่ควรจะหลวงเขาก็บอกว่าคุณจะทำประกันชีวิตคุณก็คงไม่ถึงขนาดจ่ายเบี้ยประกันเกิน 15% ของรายได้ต่อปีคุณหรอกมั้ง
อืม อืม
แต่ว่า ถ้าคุณใจถึงมากไปจ่ายเบี้ยประกันปีละ 500,000 ก็หยวนถ้ารายได้คุณ afford พอแต่ต้องไม่เกิน 15% ของรายได้ของคุณ
เบี้ยปีละ500,000นี่ประกันประมาณเท่าไหร่
มันมหัศจรรย์มากนะ
เท่าไหร่ประมาณพี่
โอ้โหประกันเยอะมากอะ
ประกันบานเลยใช่ไหมหลายล้านเลย
แต่ก็คงไม่ถึงนะส่วนใหญ่ก็คงเนี่ยแหละไม่เกิน
ครับ
15% ของรายได้แต่เอาหลักก็คือว่าคุณไปทำเบี้ยประกันแบบบำนาญจะเบี้ยเท่าไหร่เอามาหักได้
ครับ
นะฮะ แล้วก็ในกรณีที่เกิดคุณเป็นลูกจ้างภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
ก่อนจะเป็นลูกจ้างภาคเอกชนเอาไอ้กองทุนประกันสังคมก่อนกองทุนประกันสังคมเนี่ยหลายหลายคนถึงแม้จะเป็นลูกจ้างเอกชนทำสำรองเลี้ยงชีพก็แล้วแต่เนี่ยแต่ก็ยังจะทำประกันสังคมไว้อย่างผมก็จะทำไว้ เพราะว่าผมก็เผื่อตกงานเล็กน้อยแต่จริงๆไม่เคยใช้เลยนะตกงานก็ไม่ได้ไปใช้
อืม อืม
ก็ทำไว้อะ
ฮะ
ก็จ่ายประกันสังคมปีหนึ่งมันตกประมาณสักเท่าไหร่ 9,000 เนี่ยเข้าไปหักได้
อืม อืม
ก็เอาไอ้ 9,000 เนี่ยไปหัก จากไอ้รายได้ที่ผมทยอยไล่มาหักไปเรื่อยๆ
อย่างผมทำฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยผมต้องไปจ้างเขาทำภาษีเลยนะ
อันเนี้ย นี่คือปัญหาใหญ่ของคนที่มีอาชีพอิสระ
เออ
แล้วอย่าไปคิดนะว่าหลวงไม่รู้บางคนสมัยก่อนนึกว่าเฮ้ยได้แล้วกูก็ทิ้งไป
เออใช่ใช่ใช่ ใครจะรู้เขาจะเช็คได้ไงทุกคนเป็นไปไม่ได้
ไอ้นายจ้างคุณเนี่ยคนที่เขาจ่ายเงินคุณเนี่ยเขาอยู่บนระบบภาษี เพราะ